ทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 2 ของเดือนกันยายนปี 2567 ตรงกับแรม 14 ค่ำเดือน 9 ด้วยความเชื่อถือของพี่น้องภาคอีสาน วันนี้เรียกว่าทำบุญประดับดินนะ ฉะนั้นเราเอาข้าวเอาอาหาร ไปวางไว้บนดินวางไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ แต่อันนี้ก็พัฒนาการวางไว้บนโต๊ะมี <coughs> คงไม่สะดวกจะไปวางไว้บนดิน นะ เดี๋ยวนี้มันมีโต๊ะมีเก้าอี้วางบนเก้าอี้นะ <coughs> ก็เป้าหมายก็คืออุทิศ ให้ใครอุทิศซึ่งแปลว่าเจาะจง แต่ในหนึ่งสำรับอาจจะเจาะจงคน10คน20คนก็ได้ตามที่ตนเองนึก ว่า ขออุทิศให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยาย แต่แค่ปู่ย่าก็น่าจะพอจำได้อยู่ พ่อแม่ปู่ย่า ปู่ย่าตายายเนี่ยจำได้อยู่ถ้าเลยจากปู่ย่าตายายไปแล้วก็คงไม่ได้ ของเราก็จากลูกเหลนหลาน <coughs> ก็เป็นความเชื่อเรียกว่าประเพณีของพี่น้องภาคอีสาน นะก็เรียกว่า บุญประดับดินเดือน 9นะก็ทำกันทุกปี นะแล้วแต่จังหวะโอกาส <coughs> ที่มี ถ้าอยู่ไกลอยู่ไกลก็ทำกัน วันนี้ก็จะเอาข้าว บางทีก็บางคนก็ยกข้าวสำรับใส่ตะกร้ามา แล้วก็มาขอให้พระ หยาดน้ำให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจในการหยาดน้ำตัวเองให้พระช่วยหยาดน้ำให้นะ อันที่จริงนะหยาดน้ำเนี่ยมันเป็นคำ อนุโมทนา ว่าขอความ ปรารถนาความตั้งใจของท่านนะที่ตั้งไว้ดีแล้วนะ จงสำเร็จ <laughs> ไม่ได้บอกว่า <coughs> มีอะไรพิเศษนะ ใครก็ได้ที่กระทำแล้วมันเกิดความสำเร็จนะ บอกไม่ได้ยะถานี่เป็นของพระนะโยมมายะถาไม่ได้ <laughs> ยะถาวรีวังหาปุราปริปุเรนติสาคลังนะ ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปตินะ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแก่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้นฉันนั้น <laughs> ก็เป็นคำบอกชมเชยนะ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุนะ ขอความปรารถนาความตั้งใจที่ท่านตั้งใจและปรารถนาแล้วจงสำเร็จนะ ก็ยังมีอีกไปก็ว่าไปบทยถาก็มีประมาณนี้นะ ฉะนั้นญาติโยมก็ว่าได้เดี๋ยวจะบอกยถาสพีของพระต้องให้พระพูดอย่างเดียวโยมก็พูดได้ นะซึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ อันนั้นการที่เอาข้าวไปวางไว้บนดิน บนดินก็ จงให้แก่ ผู้ที่ล่วงลับไป ส่วนท่านจะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องกลับไปดูในพระไตรปิฎกตรัสว่า เป็นฐานะสองสถานะคือ ฐานะและก็ฐานะ ซึ่งมีพราหมณ์ไปถามพระพุทธเจ้าว่า ทานที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ญาติญาติจะได้รับไหม พระเจ้าว่าก็ไม่แน่เสมอไป ถ้าญาติของท่านและคนที่ท่านคิดถึงอยู่กำลังอุทิศอยู่นี้ ตายไปเขาไปตกนรกทานที่ท่านให้วันนี้อุทิศให้ก็ไม่ถึงนั่นว่างั้น <coughs> เอ้าทำไมอ่ะทำไมไม่ไปช่วยส่งเมืองนรกบ้างล่ะก็บอก ก็คนที่ตกนรกมันก็มีกรรมเป็นอาหาร ถ้าเกิดเขาไปเกิดเป็นมนุษย์ก็มีอาหารอย่างมนุษย์ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีอาหารอย่างสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเทวดา ก็มีอาหารอย่างเทวดาอาหารที่เราให้ไปจึงไม่สำเร็จแก่กลุ่มนี้ที่พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นอาฐานะ ส่วนฐานะที่เขาได้รับ กลุ่มบุคคลที่อุทิศทานหรือทำเปตพีทานเนี่ย พวกที่ไปเกิดเป็นเปรต รออาหาร ส่วนบุญจากญาติพี่น้องอะไรเนี่ย ได้ เปตพีเนี่ยเป็นได้นะ แต่ถ้าญาติของเราไม่ไปเกิดเป็นเปรตล่ะไปเกิดเป็นอย่างอื่นมันไม่ได้อย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่าจงไถ่เถิดพราหมณ์ถึงแม้ว่าญาติของท่านคนที่ท่านเห็นอยู่นึกถึงอยู่ ไม่ได้เป็นเปรตแต่ถ้าญาติของท่านคนก่อนๆก็เป็นเปรต เพราะในตระกูลคำว่าญาตินับเจ็ดชั่วตระกูล เราอยู่ตรงกลางนับไปข้างบน3นับมาข้างล่าง3นะโยมก็ลองไปหัดนับดู ข้างบนก็มีอะไร มีพ่อเรา ปู่เราทวดเราใช่ไหม3มาข้างล่างก็ พี่ป้าน้าอาอะไรเงี้ย <coughs> ในกลุ่ม7จำพวกเรื่องเราอยู่ตรงกลางนี่แหละเป็นญาติ ญาติในภาษาบาลีแปลว่ายาติแปลว่าผู้รู้ ญาตธาตุเป็นไปในความรู้ญาติเนี่ย มาใส่ยาตโยญาติโยญาตโยแปลว่าญาติทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่ญาติคนเดียว และเราเกิดมาบนโลกใบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีญาติคนที่เรานึกถึงคนเดียว ญาติหลายคนที่เกี่ยวข้องโดยสายเลือด และญาติหลายคนที่เกี่ยวข้องด้วยการงาน ญาติหลายคนที่เกี่ยวข้องด้วยการประพฤติปฏิบัติ ที่ญาติทางธรรมเนี่ยมาเป็นประพฤติปฏิบัติธรรม อยู่ณสถานที่นั้นๆเรียกญาติทางธรรมอะไรเงี้ย มันมีอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคำว่าญาติ พระองค์ทรงแปลภาษาบาลีว่าแปลว่าญาติแปลว่าผู้รู้ รู้จนจำได้ไม่รู้ว่าเป็นคนชื่ออะไรอยู่ที่ไหนบ้านไหนมีพฤติกรรมอย่างไรนิสัยอย่างไรชอบกินอะไรอะไรเงี้ย อันนี้แหละญาติ <laughs> แต่คนที่ยังไม่รู้ใจกันยังไม่เรียกว่าญาตินะยังไม่รู้ว่าเขากินอะไรชอบอะไรอย่างเงี้ย <coughs> คราวนี้เวลาใน ข้าวประดับดินมันก็จะมีทั้งหมากทั้งปูมีของกินมีผลไม้ใช่ไหม เอามันหลายๆอย่างเลยว่าคนตายก็กินหลายอย่าง ก็ว่าไป ส่วนจะถึงหรือไม่ถึงอยู่ในฐานะและฐานะที่กล่าว พราหมณ์ก็ถามต่อไปแล้วถ้ามันไม่ถึงทั้งสองสถานะล่ะ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าทานนั้นย่อมกลับตอบสนองถึงผู้ให้เอง เหมือนบุคคล เอาน้ำหรือเอาอาหารต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนตัวเอง เมื่อแขกนั้นไม่กินไม่รับประทานอาหารนั้นก็ย่อมเป็นของเราต่อไป <laughs> พราหมณ์เอ๋ยจงทำเถิดจงให้เถิด เพราะผลแห่งทานนั้นมี ผลแห่งทานย่อมส่งผลให้ท่านเป็นผู้มีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละ เห็นไหม แต่พระองค์ก็ยังทรงไม่ค่อยยกย่องในเรื่องการให้ทานและเอาไปวางไว้เฉยๆเคยมีปรากฏไว้ในพระไตรปิฎก ว่าเอาทานแล้วไปวางไว้ที่ต้นไม้แล้วก็ พระเนี่ย เห็นว่าโอ้อาหารก็ยังดีอยู่ผลไม้ทั้งอะไรก็ยังไม่มีอะไรกิน เอาไปวางให้คนตายกิน คนตายก็ไม่ได้กินก็เลยไปหยิบเอามาฉัน <coughs> ญาติพี่น้องก็คอยเฝ้าดูอยู่ เมื่อพระภิกษุไปเอาอย่างนั้นเขาก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่า พระภิกษุเนี่ยไปแย่งอาหารผีนะ <laughs> ไปแย่งอาหารที่เราอุทิศให้พ่อแม่เรามากินตั้งแต่นั้นพุทธเจ้าก็ทรงบัญญัติ สิกขาบทว่าห้ามภิกษุไปเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้นะ <laughs> อันนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ห้ามภิกษุไปเอาของที่เจ้าของเขาไม่ให้นะ แม้แต่ไปวางไว้บนดินก็เหมือนกันเนี่ย แล้วพระองค์ก็เลยทรงตรัสเรื่องอานิสงส์แห่งการ เอาทานเนี่ยเอาอาหารไปวางไว้บนดินนะมีอานิสงส์ไม่มาก มีไหมมีน้อยพระองค์ทรงตรัสว่าอย่างนี้นะ ส่วนจะเพราะอะไรก็ค่อยว่ากันนะ ก็เราก็ศึกษาดูอานิสงส์แห่งทานหรือผลที่ ทานที่เราไปใส่ใบตองแล้วไปวางไว้บนดิน มันก็มีแต่สุนัขหมาแมวมดแมลงวันนะ หรือจุลินทรีย์ของเน่าของหลายได้ประโยชน์ <coughs> แต่ว่าพระองค์ว่าก็ยังสู้การเอาไปแจกทานกับเพื่อนมนุษย์หรือ แก่สมณะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยก็มีอานิสงส์มากกว่าอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ การประพฤติปฏิบัติ แต่ทำอย่างไรก็ตามโยมทำแล้วให้มันนึกถึงความดีของผู้ ที่มีบุญคุณกับเราเนี่ย อาทาสีเมอากาสีเมยาติมิตาสขาจะเมเนี่ย ยาตินี่แปลว่าเพื่อนสขายาตินี่แปลว่าญาติสขาแปลว่าเพื่อนนะ ได้ระลึกถึงว่า <coughs> บุคคลนี้ได้กระทำอย่างนี้กับเราได้ให้สิ่งนี้กับเรา ได้ดูแลเราได้เลี้ยงเราได้ช่วยเหลือเราเนี่ยบทอาทาสีเมนะ <laughs> เราก็เลยคิดตอบแทนมีข้าวมีน้ำมีอาหารก็นึกถึงท่านอย่างเงี้ย เป็นความดีไหมเป็นความดีของผู้ให้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อเรานึกถึงบุญคุณของ ผู้ใดแล้วคิดทำตอบแทนนั่นเป็นความดีของจิต เป็นความดีของผู้นั้น นะ <coughs> มันเป็นสิ่งที่ดี ก็ทำไปนะ <coughs> นั้นขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าได้ กังวลใจ แล้วก็ไม่ได้เสียหายมากมายอะไรข้าวประดับดินก็ เท่ากับอาหารละมื้อยังไม่ถึงด้วยซ้ำอย่างละน้อยละน้อยนะ <laughs> ถ้าทำไปนะ ทำแล้วเกิดความสบายใจ นะ แต่ก็หลังจากทำแล้วสัก 4-5 วัน ไปช่วยเก็บช่วยกวาด ที่มันรก ตามกำแพงบ้างก็ดีนะ <laughs> เพราะว่าแต่เยอะๆโยมคิดดู อย่างหนองไข่นกเนี่ยนะมี ตั้ง300-400 กว่าหลังคาหลังคาละหอละหอนะ เต็มวัดหมดอะนะไปกองไว้แล้วก็ ห่อใบตองอย่างดี หมาแมวมันกินไม่เป็นเราไปห่ออย่างนั้น <laughs> ไอ้สุดมันก็เน่า แมลงวันก็เอาไข่ค้างไว้ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อย่างไรก็ตามนั่นก็เป็นความเชื่อนะ อาตมาว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรทำไป ถ้าเดี๋ยวเดือน 10ก็จะมี ตานก๋วยฉลากนะภาคเหนือก็ตานก๋วยฉลาก ภาคกลางเรียกว่าจับฉลากนะ ภาคอีสานก็ว่างานศาสตร์อะไรเงี้ยนะ พอถึงช่วงนั้นก็จะกินข้าวยาศาสตร์ ถ้าภาคใต้ก็ชิงเปรตนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อท่านผู้รับชมรับฟังทั้งหลาย อันนี้ก็คือทางมาแห่งบุญนั่นเอง นะ เป็นการเกื้อหนุนเป็นการแบ่งปัน สำหรับผู้ที่ ไม่มี หรือผู้ที่มีแล้วก็คิดแบ่งปันเป็นการขจัดธรรม ที่เรียกว่า ความละความตนีอยู่กองเรือนเนี่ยโยมคนสั่งสมทรัพย์ไม่อยากบริจาคไม่อยากอะไรเนี่ยมันเป็นมลทิน ทำให้จิตใจเขาเศร้าหมองเพราะว่า ทำไมเศร้าหมองเศร้าหมองเพราะว่าต้องไปยึดถือว่าอันนี้ของเราทรัพย์ของเรา บ้านของเราอะไรของเราจริงก็ไม่ใช่อ่ะบ้านหลังนี้บางทีก็อาจจะเป็นบ้าน ที่พ่อแม่สร้างมาก็ได้เรามึงมาอยู่ที่หลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็หวงแหนได้ว่านี่พ่อแม่ให้เราอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อเราหัดบริจาคและมอบ ผลแห่งทานอันนี้ให้แก่ พ่อแม่บรรพบุรุษของเราด้วยจิตเนี่ยมันก็อาตมาว่ามันก็เป็นสิ่งที่เป็นความดีนะ นั่นก็ทำกันไป <coughs> การกระทำทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นไปด้วยกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมที่เป็นไป ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นมันเป็นการที่ดีอยู่แล้วนะ ก็ทำไป ส่วนจะได้หรือไม่ได้ ผู้ให้เนี่ยได้แน่นอน จะรู้หรือไม่รู้ผู้ให้นั่นแหละรู้นะ ฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ไม่ต้องหนักใจหรอกว่าผลให้ไปแล้วเขาจะได้หรือไม่ได้จะถึงหรือไม่ถึง แต่ตัวเองนั่นแหละเป็นผู้ให้แล้วเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความสละ ถึงแล้วซึ่งความบริจาคอย่างเงี้ย <coughs> ก็เมื่อให้แล้วก็จะกรวดน้ำนะ อุทิศความขันอย่าขาดจากกันนะ ไอ้เทน้ำเนี่ยนะไปแปลในพจนานุกรมภาษาไทยแปลว่า กรวดน้ำคว่ำขันอย่าขาดจากกันนะ <laughs> แต่คนไทยเรากรวดน้ำแล้วบอกไม่อยากขาดนะมันต้องไปมาหากันมันต้องรักกันอะไรอย่างเงี้ย ในความหมายมันก็คนละเรื่อง ถ้า คนพราหมณ์เนี่ย เขาจะให้ของใครเขาก็เอาน้ำมาเท เราก็บอกเนี่ยคือการกรวดน้ำแต่จริงไม่ใช่การเทน้ำก็คือให้แล้ว ไม่เอาคืน ของที่ให้แล้วก็ไม่เอาคืนเหมือนเราเทน้ำลงไปในดิน น้ำมันแห้งไปหมดเราจะไปตักเอาน้ำมาคืนมันไม่ได้นะ <laughs> อันเป็นปริศนาธรรมนะ <coughs> นั้นโยมจะให้แบบไหนจะทำแบบไหน ไม่ว่าจะให้ด้วยจิตจะให้ด้วยกายกรรมจะให้ด้วยวาจาหรือจะให้ด้วย การกระทำ มันเป็นทางแห่งความดีถ้าหากสิ่งนั้น ให้แล้วเพื่อตอบแทน กับประเทศชาตินะประเทศชาติใช้คำว่า ราชพีนะอุทิศเพื่อพระราชา อุทิศเพื่อประเทศนะ แล้วญาติพีอุทิศแก่ญาตินะ มาตุคามาตุปิตุเนี่ยอุทิศแก่ มารดาบิดาอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ถามว่า สำเร็จไหมจากบุญที่เราให้ สำเร็จที่จิตแล้วนั่นแหละ ก็ไม่ได้หมายความว่าสำเร็จที่กรวดน้ำ น้ำก็เป็นเครื่อง ประคับประคองจิตให้อย่าฟุ้งซ่านให้เทให้มีจิตจดจ่อกับน้ำนะ น้ำก็คือน้ำอ่ะน้ำไม่มีจิตวิญญาณ แต่น้ำที่มันมีจิตวิญญาณเพราะเราเอาจิตไปเกาะน้ำก็เลยรู้สึกว่าเป็นน้ำ น้ำมันตกลงน้ำมันหยดลงน้ำมันไหลลงอะไรเงี้ย แต่ในขณะที่น้ำไหลน่ะจิตก็ไม่ได้เกาะที่น้ำอย่างเดียวก็ไปเกาะว่า ขอน้ำจงช่วยบอกช่วยพัดพา ไปหาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าคนที่ตายไปแล้วเขาก็แยกธาตุสี่นะ ดินก็ไปสู่ดินไฟก็ไปสู่ไฟ นะน้ำก็ไปสู่น้ำลมก็ไปสู่ลมนะ ถ้าจะให้มันครบโยมก็เอาดินน้ำไฟลมเลย <laughs> แต่มันก็มีนะ โยมสังเกตดูสิ <coughs> การบูชาทำข้าวประดับดินมีดินน้ำไฟลม เอาทำไมมีลม สิ่งที่เป็นดินก็พวกข้าวสิ่งที่เป็นน้ำก็น้ำที่เราไปนั่นแหละไฟก็จุดเทียนไง <laughs> ส่วนธาตุลมทั้งหลายก็พวกหอมพวกกระเทียมพวกขิงข่าตะไคร้อะไรที่ประกอบอาหารมันมีลมอยู่อย่างเงี้ย อันนั้นก็คือบูชาธาตุทั้งสี่นั่นเองดินน้ำไฟลมการให้อาหารก็คือให้ธาตุทั้งสี่นั่นเองนะ ถ้าใครควรให้ดีก็จะเป็นธรรมอย่างนี้นะ <coughs> นั้นวันนี้ก็ขอเชิญชวนญาติโยมที่มาทำบุญกันนะมาทำบุญที่วัด ใกล้ๆบ้านของตนเอง หรือไม่ได้ไปก็ ตั้ง บุญประดับดินไว้ที่บ้านของตัวเองนะ อันก็ว่ากันไปเป็นการแสดงเครื่องหมายของคนดี คนดีเมื่อนึกถึงแล้วคิดตอบแทน เพราะบ้านดินเลือกสวนและนาที่เราได้ยืนอยู่ยืนเหยียบ ได้มาจากบรรพบุรุษของเรา มีใครอะปู่ย่าตายายเราตั้งแต่ก่อนโน้นสร้างสรรค์มา พอเราเกิดมาทีหลังใช่ไหม อยู่ๆก็มีบ้านหลังนี้แล้วก็เขาก็ทำมาให้เราอยู่อย่างเงี้ย นั่นนึกถึงบุญคุณท่านก็ได้ทำไป ก็ขอเชิญชวนญาติโยมนะวัดป่าหนองไข่นกก็เปิดศาลาเปิด ที่ให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมกัน อันนี้ก็คือที่มาของ การเอาข้าวไปวางไว้บนดิน ต้องไปศึกษาในประวัติ มันก็ยาวเหมือนกันแล้วแต่ บางคนก็อ้างว่ามาจากเหตุเพราะพระเจ้าพิมพิสาร <coughs> พระเจ้าพิมพิสารทำบุญแล้วไม่นึกถึงญาติ <laughs> มันจำไม่ได้หรอกญาติชั้นไหนไม่รู้อย่างเงี้ย แล้วก็เลยบอกว่ามีผีเปรตมาขอ ไปหาว่าพระเจ้าว่างั้นให้ทำบุญอีกแล้วก็อุทิศให้แก่เปรตนะ เปรตนี่ก็แปลว่าผู้ที่ตายแล้วนะ เปตะเนี่ยแปลว่าผู้ที่ตายแล้วอย่างเงี้ยแต่ตายแล้วไปเกิดเพราะความตนีทีเหนียวความโลภความโกรธความหลงจะอยู่ในกลุ่มเปตะอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราทั้งหลายอุทิศให้ ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะ ถ้าได้มีโอกาสไปถวายแก่พระสงฆ์พระเจ้าก็เป็นบุญ ถ้าได้มีโอกาสเอาตัวเองเป็นบุญก็คือไปเป็น ถือศีลปฏิบัติธรรมอันนี้ก็ยิ่งเป็นบุญอย่างเงี้ย ก็ขอเชิญชวนนะวันนี้ก็เชิญชวนญาติโยมมาสวดมนต์กัน ตอนเย็นก็สวดมนต์ ได้ฟังธรรมบ้าง ได้สวดมนต์บ้างมันก็เป็นอาหารทั้งจิตทั้งกายวาจา ทั้งจิตใจของเราบุญเราก็ได้ให้ ทานเราก็มีธรรมเราก็ได้ฟังสวดมนต์เราก็ได้สวด มันก็เป็นพลาเป็นพละปัจจัยให้เรานั่นแหละมีความสุขความเจริญนะ ก็ขออนุโมทนาวันนี้มีทั้งหมด7ท่านด้วยกันที่ตื่นขึ้นมา ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ ยินดีเป็นผู้เจริญในธรรมของตนเอง แล้วธรรมทั้งหลายที่เรากระทำไม่ว่าจะเป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนา มันส่งผลแก่ผู้ให้นะผู้ให้เมื่อมีทานมีศีลภาวนา ย่อมเป็นผู้มีอายุมีวรรณะมีสุขะมีภระ พละคือกำลังกำลังห้านะ กำลัง <coughs> สติกำลัง ความเพียรกำลังสมาธิกำลังปัญญา
หลวงพ่อทำอะไรอยู่
นะก็ขออนุโมทนา ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยธรรม